เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจที่ขอนแก่นเนี่ยไปบุกค้นสถานเป็นสถานประกอบการคือหนึ่งเลยนะ
ครับ
คือเปิดเกินเวลาไม่พอทำเป็นว่าตีเนียนอ่ะปิดแล้วเขาต้องไปซุ่มไปจ้องดูถึงว่าเฮ้ยจริงๆข้างในเนี่ยยังไม่ปิดแล้วสองไปตรวจดูนักเที่ยวบางคนมีสารเสพติดในร่างกายด้วยค่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวคนที่นั่งดื่มนะครับ เดี๋ยวเชิญตัวไปโรงพักในข้อหา
เนี่ยก็ต้องค้นตัวกันหน่อยแล้วบอกอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่โรงพักนะสถานประกอบการที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นไปตรวจค้นคือมีคนแจ้งเบาะแสมาบอกว่าตั้งอยู่บนถนนรื่นรมในตัวเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นถ้าดูเผินๆก็เหมือนตบตาเจ้าหน้าที่ปิดแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ปล่อยผ่านค่ะพยายามส่องดูดีๆเอ้ายังนี่นะข้างในเนี่ยมีนักเที่ยวแอบใช้บริการอยู่เพียบ มีชายอายุ 28 ปีรับว่าผมนี่แหละผู้ดูแลร้านให้การรับว่าลักลอบขายแอลกอฮอล์หลังช่วงเที่ยงคืนให้แก่นักเที่ยวจริงซึ่งก็ไปสอดคล้องกับหลักฐานนะฮะมีทั้งขวดที่แบบเปิดฝาแล้วก็แก้วใส่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะเลยวางเกลื่อนอยู่ที่โต๊ะก็เลยยึดทั้งหมดไว้เป็นของกลางค่ะ
ส่วนกลุ่มนักเที่ยวชายหญิงที่นั่งใช้บริการอยู่ในร้านมี 10 คนนะครับก็ขอตรวจบัตรประชาชนก่อนเลยนักเที่ยวทุกคนอายุเกิน 20 ปีแล้วนะครับจากนั้นก็ส่งไปตรวจสารเสพติดในร่างกายปรากฏว่ามีนักเที่ยว 2 คนมีสารเสพติดในร่างกายประเภทคีตามีนครับก็ต้องแยกตัวไปดำเนินคดีข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภท 2 หรือว่าคีตามีนต่อครับ
ส่วนนักเที่ยวคนอื่นๆก็โดนเหมือนกันค่ะในข้อหาดื่มสุราเกินเวลาในสถานที่จำหน่ายสุราเกินเวลาห้ามนะคะแล้วก็ขณะที่ชายอายุ 28 ปีเนี่ยรับว่าเป็นคนดูแลร้านถูกดำเนินคดีจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดทีนี้เราย้อนไปตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่าคุณผู้ชม สถานประกอบการแห่งนี้เคยถูกบุกค้นดำเนินคดีมาแล้วในข้อหายินยอมปล่อยปละละเลยให้มีการพกพายาเสพติดเข้าไปในสถานที่ของตนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรายงานถึงผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นเสนอปิด 5 ปี แต่สถานบริการสถานประกอบการแห่งนี้ไม่กลัวนะฝ่าฝืนกระทำผิดซ้ำซึ่งก็จะมีการเพิ่มโทษตามกฎหมายต่อไปค่ะเพื่อไม่ให้ลักลอบกลับมาเปิดให้บริการแบบนี้ได้อีกนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ